สวัสดีค่ะ เมื่อวานนี้นะคะไปซื้อของใช้ที่บิ๊กซีในตัวอำเภอนะคะ ก็เลยไปเจอร้านอาหารร้านหนึ่ง ร้านเขาจัดน่ารักดีค่ะทุกคนก็เลยเก็บภาพมาฝากนะคะ พอเข้าไปในร้านนะคะเขาก็เอาเมนูมาให้ดู มันก็จะมีเมนูพวกยำนะคะ ราคาแบบว่า ตกใจค่ะ เฮ้ย 20 บาท <laughs> ค่ะ เขาจัดน่ารักค่ะ เป็นร้านแบบ เขาทำข้างๆบ้านเนาะ แต่ว่าน่ารักมาก แล้วก็ร้านของเขาอะสะอาดด้วยค่ะ สะอาดน่านั่งนะคะ มีอาหารตามสั่งมีอะไรด้วยนะคะ มีเมนูแบบพวกตำต่างๆก็เยอะมากเลยค่ะ แต่ว่าเราไปคนเดียว เราก็เลยสั่งยำมานะคะ นี่เป็นยำข้าวโพดนะคะ จานนี้ 20 บาทนะคะทุกคน อันนี้ยำหอยแครง สั่งหอยมะละ เอ้ย สั่งหอยอะไรนะ มันหมด จำไม่ได้หอยอะไรนะ ยำผ้าขี้ริ้วค่ะ แบบอยากกินเนาะ ยำแซลมอนนะคะ กินคนเดียว จัดไปเลยค่ะ แบบจุกๆนะคะ ให้ดูร้านเขานะคะ จัดน่านั่งสะอาดมากเลยค่ะ อยู่ในตัวอำเภอเลย มันเป็นหมู่บ้านหนึ่งอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ เขาก็ทำดูแบบเข้าท่าดีนะคะทุกคน เพราะว่าเมนูแบบนี้เนาะ สำหรับที่แบบมันเรากินคนเดียวแล้วเราอยากกินหลายอย่างหลายรายการอะ แล้วราคาก็แบบย่อมเยามากๆเลยค่ะ นี่ค่ะก็จะถ่ายตรงร้านมาให้ดูนะคะ เขาจัดได้น่ารักแบบมีไอเดียเนาะ เวลาคนที่ลูกค้ามานั่งก็มาถ่ายรูปถ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำได้น่ารักมากเลยค่ะ เสียดายนะคะ ไปคนเดียวก็เลยกินคนเดียว แต่ก็อร่อยนะคะ ไม่มีเพื่อนไปด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นที่ล้างมือของลูกค้านะคะ มีปลูกผักปลูกดอกไม้อะไรด้วยนะคะ ชอบก็เลยเก็บภาพมาฝากทุกคนนะคะ ถ้าได้ไป ตัวอำเภอนาด้วงนะคะ ก็ไป แวะลองชิมดูได้นะคะ มีหลากหลายเมนูนะคะ หรือหลายๆคนอาจจะเคยไปแล้วล่ะค่ะ แต่ว่า ส่วนของตัวเองก็เพิ่งเคยไปนะคะ อันนี้เป็นยำวุ้นเส้นนะคะ ก็อร่อยทุกเมนูทุก